สวัสดีครับ สวัสดี ทุกๆคนนะครับผม สวัสดียามเช้าที่ชุ่มฉ่ำ สวัสดีทักทาย กันทุกๆคนนะครับ ขณะนี้อยู่กับช่องสายลุยสายเลาะ OFFICIAL เหมือนเดิมเหมือนเคย นานจะว่างมาที อยากทำอยู่ครับทุกวัน แต่ มันก็ ยุ่งครับ ไม่ค่อยมีเวลาครับช่วงนี้ หาแต่มันนี่ ส่ง ข้างวัดส่งเจ้าตัวรถครับผม สายลุยลุยกันไปครับผม นี่ครับ เช้านี้ฝนตกแต่เช้ามืดนะครับผม ตกนะครับ เมื่อเช้าไปรับลูกค้าประจำที่ดอนเมือง มาส่งที่ โรงพยาบาลรามาครับผม เอาออกโรงพยาบาลหลังโรงพยาบาลรามาครับผม เนี่ยมาโผล่ถนนศรีอยุธยา มุ่งหน้าสามเหลี่ยมดินแดง ออกวิภาวดีนู่นนะครับผม เนี่ย ฝนตกครับผม ชุ่มฉ่ำกันเลยทีเดียว ใครที่จะออกเดินทางเช้านี้โปรดเตรียมตัวเต็มใจนะครับผม กับการจราจร ที่อาจจะติดขัดอย่างแน่นอน มาเช้าขึ้นด่วนมาก็ การจราจรหนาแน่นครับผม ขนาดบนทางด่วนนะครับผม หนาแน่น เช้านี้ก็คงจะทุรักทุเรน่าดูครับผมผมคาดการไว้นะครับผม ขณะนี้อยู่ถนนศรีอยุธยาครับผมการจราจรไหลล่องคล่องตัว จะไปชะลอตัวตรงที่ ศรีอยุธยาตัดกับราชปรารภ ตรงนั้นทำทางนิดหน่อยครับผม ก็จะไป ตัด ตรงนั้น เริ่ม ฝั่งนู้นเริ่มหนาแน่นแล้วนะครับผม หนาแน่นแล้วฝั่งนู้น นี่ขณะนี้อยู่ฝั่ง ที่จะมุ่งหน้าไปสามเหลี่ยมดินแดงครับผม อ้าวเหมือนเดิมเหมือนเคยครับฝากงานหน่อยครับผม แท็กซี่สายลุย ตอบโจทย์ทุกการเดินทาง สายบริการต้องแท็กซี่สายลุยครับผม รับบริการออกต่างจังหวัดหรือต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพนะครับผม ไปทำธุระต่างๆหรือไปเที่ยวหรือให้นำเที่ยวให้นะครับผม ติดต่อมาได้เลยครับผม เช่าเป็นวัน เช่าแบบรายวันก็มีนะครับผม ติดต่อมาได้เลยครับผม ศูนย์ เก้า สอง หก หนึ่ง สี่ สาม แปด แปด ศูนย์ การเดินทางของท่านจะสะดวกขึ้นครับผม เมื่อใช้บริการแท็กซี่สายลุย รถสะอาดนั่งสบาย คนขับอัธยาศัยดี ไม่มีหงุดหงิด จะไปไหนขอให้บอก ไปได้หมดครับผม ฝากไว้ด้วยนะครับผมกับการบริการ ของกะผมเอง แท็กซี่สายลุยครับผม สายบริการ นี่ก็จะไปบีบ ตรงข้างหน้านิดหน่อย เนี่ย นี่มาถนนศรีอยุธยา ข้างหน้าราชปรารภครับผม วิภาวดีเห็นไหมครับ เลี้ยวซ้าย เนี่ยอันนี้เขาเจาะถนนครับผม โครงการรถไฟฟ้า เนี่ย ทำรถไฟฟ้าครับผม นี่ การจราจรเริ่มหนาแน่นแล้วนะครับผม ต้องขออนุญาตขับรถก่อนนะครับผม ท่านใดดูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม ให้กับผมด้วยนะครับผม เพื่อเป็นแรงใจในการทำคลิปต่อไปครับผม ขาดเหลืออีกไม่กี่คนครับผม ก็จะ บรรลุ ความตั้งใจ อันดับแรกครับผม ฝาก กดไลค์กดแชร์ ด้วยนะครับผม ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง อย่าเจ็บอย่าจนกันนะครับ ใครที่รับชมคลิปนี้แล้ว ขอให้ มันหมาเฮงๆปังๆกันครับผม สวัสดีครับ